จังหวัดเชียงราย จัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2567 แก่หมู่บ้านชุมชน สานต่อพระราชปณิธานกองทุนแม่ของแผ่นดินตามปรัชญากองทุนแม่ของแผ่นดิน วันนี้ 21 พฤศจิกายน 2567 นายประสงค์ หล้าอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินปี 2567 นางอำไพ บรดกพัฒนาการจังหวัดเชียงรายกล่าวรายงานต่อประธานในพิธี ในการมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2567 จังหวัดเชียงราย โดยความร่วมมือจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงราย จัดให้มีพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงราย แก่หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 21 หมู่บ้านชุมชน พิธีมอบพระฉายาลักษณ์พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มอบโล่ประกาศเกียรติคุณรางวัลหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดเชียงราย มอบทุนการศึกษาเด็กเรียนดีสมาชิกหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 19 ทุน พิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมเนื่องในวันกองทุนแม่ของแผ่นดิน 25 พฤศจิกายน ภายใต้แนวคิด 2 ทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดินครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็ง และพิธีปล่อยขบวนรถแห่เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 21 หมู่บ้านชุมชน
ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแซ่สองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ